ต่อไปนะคะสำหรับ part ที่ 3 นี้เราจะถักเก็บคอเสื้อแขนเสื้อและก็ชายเสื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะครั้งสุดท้ายแล้ว เราจะเริ่มต่อไหมตรงจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มถักคอเสื้อนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาถักโซ่ขึ้น3ถักเก็บปลายไหมตรงที่เราเริ่มต้นไปด้วย แล้วถักลงที่เดียวกัน แบบนี้นะคะ 1 2มันจะรวมกับโซ่ขึ้นเป็น3ล็อก1ครั้งแล้วก็มีโซ่1จากนั้นเราจะเว้นไว้2หลัก1 2ถักลงตรงหลักที่3 1 2 3รวบทั้ง4ห่วง ล็อก1ครั้งโซ่1ครั้ง เว้นไว้2หลัก1 2แล้วก็ลงหลักที่3ถักแบบเดียวกัน เกี่ยวไหมอยู่3ครั้งนะคะแล้วก็รวบ ทีเดียว4ห่วง ล็อก1ครั้งถักโซ่1ครั้ง1 2แล้วก็ลงหลักที่3อันนี้จะเป็นคอเสื้อแถวที่1เราจะเว้นตรงนี้ไว้2หลักตรงนี้จะมีโซ่1นะคะถักแบบนี้จนครบรอบ เราก็ถักมาจนครบรอบแล้วมาถักเลื่อนห่วงจบแถว ตรงจุดเริ่มต้น อันนี้ก็จะเป็นแถวที่1ของคอเสื้อต่อไปก่อนที่เราจะขึ้นแถวที่2ให้เราเลื่อนมาอยู่ตรงกลางนี่ก่อนนะคะ แล้วถักแถวที่2ถักโซ่ขึ้น3ทำเหมือนกับแถวแรกพัน2ครั้ง1 2มันจะรวมกับโซ่ขึ้นเป็น3จากนั้น เกี่ยวไหมลอดทั้ง3ห่วงถักโซ่1 2 3โซ่3นะคะ แล้วเราจะถักเลื่อนห่วง เกี่ยวแบบนี้ลอด3ห่วงแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ดึง เลื่อนแบบนี้ แล้วก็ถักโซ่1ถักตรงนี้เลยนะคะ เกี่ยว3ครั้ง1 2 3 มันจะมีอยู่4ห่วง จากนั้นให้เรา ลูดออกทั้ง4ถักโซ่3 1 2 3แล้ว ลอดทั้ง เราจะลอด3ห่วงนะคะ ตรงนี้3ห่วง เกี่ยวไหมแล้วก็ดึงลูด โซ่1ถักแบบเดียวกัน 1 2 3แล้วก็ลูดโซ่3เกี่ยวไหมลอด3ห่วงแบบนี้นะคะ เราก็ถักแบบนี้จนครบรอบ พอเราถักมาจนครบรอบก็มาถักเลื่อนห่วงจบแถวตรงจุดเริ่มต้น แล้วก็ล็อกตัดเก็บปลายไหม ให้เรียบร้อย หลังจากที่เราตัดเก็บปลายไหมเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะคอเสื้อก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปถักต่อแขนเสื้อ สำหรับแขนเสื้อนะคะ อันนี้หลังจากที่เราถัก ตรงคอเสื้อมันจะออกมาเป็นแบบนี้ สำหรับข้างนี้นกถัก ให้เป็นตัวอย่างเพื่อต่อแขนนะคะ ตรงนี้สามารถเพิ่มได้นะคะ เราสามารถเพิ่มให้ใครอยากได้แขน3ส่วน หรือแขน5ส่วนอะไร อยากได้ยาวกว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้นะคะ เดี๋ยวนกจะถักแขนสองข้างเราใช้วิธีถักแบบเดียวกัน เราจะถักลายเดิมกับตัวคอเสื้อที่เราถักนะคะ เริ่มต่อไหมตรงกลางใต้รักแร้ ใช้สีม่วง สีพื้นนะคะ เริ่มต่อไหมตรงนี้ ตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ ถักโซ่3นับเป็นหลักแรก แล้วถักลงตรงนี้ไปอีก2หลัก แล้วถักลงในหลัก ถักตรงพอ1คอนะคะ ตรงนี้ให้มันได้ทั้งหมด9หลัก อันนี้ 1 2 3 4 5 6 แล้วลงตรงด้านข้างนะคะ 7 8 9 ให้มันได้ 9 หลัก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 พอ 9 เสร็จแล้วตรงนี้เราถักตามแนวเดิม พอเราถักมาจนครบรอบมาถักเลื่อนห่วงจบแถวตรงใต้รักแร้ตรงโซ่3ตรงนี้นะคะ มันก็จะคล้องกันเป็นวงกลม เราถักตามลายเดิมไม่มีลดหลักเพิ่มหลักนะคะ อันนี้ตรงใต้รักแร้เราก็ถักโซ่ขึ้น3แล้วถักไปอีก8รวมกับโซ่ขึ้นเป็น9จากนั้นเราก็ถักจนครบรอบ พอมาจนถึงจุดเริ่มต้นก็ถักเลื่อนห่วงจบแถวแล้วก็ถักโซ่ขึ้น ถักแบบเดียวกันจนให้ได้ตามความยาวที่เราต้องการ เราจะถักแขนเสื้อนะคะ ให้ได้ตามความยาวที่เราต้องการของนกจะถักอยู่6แถวนะคะ อันนี้ใต้รักแร้ 1 2 3 4 5 6 ในแถวที่6แถวสุดท้าย อันนี้เราก็จะถักเหมือนเดิม เราจะมาเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงปลายแขนเสื้อ ถักพอ1คอไป2หลักก่อน จากนั้นถักโซ่3แล้วก็ถักเลื่อนห่วง ถักโซ่5ถักเลื่อนห่วงลงที่เดียวกัน แล้วก็ถักโซ่3ถักเลื่อนห่วงตรงที่เดียวกัน แล้วถักพอ1คออีก2หลัก ตรงปลายตรงนี้นะคะ ตรงพัดนี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปอีกอันนึงทำแบบเดียวกันถักพอ1คอไป2หลักก่อน ถักโซ่3ถักเลื่อนห่วง1แล้วก็ถักโซ่5ถักเลื่อนห่วง1ครั้ง ด้านข้างทั้งสองข้างนี่จะเป็นโซ่3ตรงกลางโซ่5แล้วก็ถักพอ1คอไป2หลัก อันนี้นะคะ ตรงปลายตรงนี้ก็จะมีแบบจิกจิกดอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนเดิม เราก็ถักมาจนครบรอบจากนั้นก็มาถัก เลื่อนห่วงจบแถวตรง หลักแรกตรงที่เราขึ้นโซ่จากนั้นก็ล็อก แล้วก็ตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย หลังจากที่เราตัดเก็บซ่อนปลายไหมนะคะอันนี้ก็จะเป็นแขนเสื้อนะคะเราก็ถักแบบเดียวกัน เหมือนเดียวกันทั้งสองข้างสำหรับแขนเสื้อก็เสร็จนะคะเดี๋ยวเราจะไปถักเก็บชายเสื้ออีกทีหนึ่ง ต่อไปเราจะถักขอบชายเสื้อนะคะสำหรับขอบชายเสื้อก็จะใช้สีม่วงอันนี้จะเป็นตรงปลายไหมตรงที่เราจบงานนะคะ เราจะมาต่อตรงด้านข้าง ตรงนี้ เกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วเราจะถักโซ่5ทำห่วงโดยโซ่5ถักเก็บปลายไหมด้านหลังไปด้วยแล้วก็เว้นไว้3หลัก1 2 3ถัก x ลงตรงหลักที่4เว้น1 2 3ถัก x ลงตรงหลักที่4 1 2 3ทำห่วงโดยเว้นไว้3หลักนะคะ ตรงที่มันเป็นพัด2อัน เราถักโซ่5แล้วเรานับแบบนี้นะคะ1 2 3แล้วก็4ตรงนี้ตรงที่เราถักโซ่2นับเป็น1พอ1นะคะ1 2 3 4 1 2 3แล้วก็4 1 2 3 4เราก็ถัก นับแบบนี้นะคะ คือ เว้นไว้3 1 2 3ตรงนี้ นับเป็น1 1 2 3เหมือนกันถักทำห่วงแบบนี้จนครบรอบ พอถักมาจนครบรอบนะคะห่วงสุดท้ายถักโซ่2พันหัวเข็ม2ครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ทิ่มหัวเข็มตรงจุดเริ่มต้น ปลดไหมออกทีละ1 2เดี๋ยวนะคะ แล้วก็3เลื่อนให้มันมาอยู่ตรงกลางห่วง จากนั้น ถักโซ่1โซ่1แล้วถักพอ1คอลงไปห่วงแรก7หลัก พอ7เสร็จแล้ว ตรงนี้นะคะ ถัก x ตรงห่วงถัดไป ถักโซ่5ถักโซ่5แล้วถัก x ตรงห่วง ถัดไป จากนั้นถักพอ1คอ7หลักในห่วงถัดไป X 1 โซ่5 X 1 อันนี้ เราจะถักแบบนี้นะคะพอ1คอ7หลักตรงนี้ถัก x 1 โซ่5 x 1 พอ1คอ7หลักถักแบบนี้จนครบรอบ พอเราถักแบบนี้นะคะแถวที่2มาจนครบรอบ ห่วงสุดท้ายเราจะถักแค่โซ่2 1เดี๋ยวนะ1 2พันหัวเข็ม2ครั้งแล้วมาถักตรง x ตรงที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะ เกี่ยวไหมปลดออกทีละ2 1 2 3ปกติ แบบนี้นะคะห่วงมันจะเป็นแบบนี้ให้เราเลื่อนหลักมาอยู่ตรงกลาง ในหลักสุดท้ายมันก็จะเหมือนห่วงที่เราจบแถวที่1ต่อไปแถวสุดท้ายนะคะ พอมาอยู่ตรงกลางตรงนี้ เราจะถัก พอ1คอหลักแรกตรงนี้นะคะ ถักไป1หลัก แล้วตรงปลายหลักเราจะทำเป็นจิกดอกนะคะ ถักโซ่5ถักเลื่อนห่วง ตรงปลายหลัก ถักโซ่1แล้วทำแบบเดียวกันนะคะถักพอ1คอดึงยาวนิดนึง โซ่5แล้วก็ถักเลื่อนห่วงตรงปลายหลัก โซ่1 ข้างล่างมี7หลัก แถวสุดท้ายก็จะมี7นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ตรงปลายหลักก็จะมีแบบ จิกๆแบบนี้นะคะ พอครบ7เสร็จแล้วมาถัก X ตรงกึ่งกลางห่วงตรงนี้นะคะ มันจะเป็นพัดแบบนี้ จากนั้นเราก็ถักแบบเดียวกัน เราก็ถักชายเสื้อนะคะ มาให้จนถึงจุดเริ่มต้น จากนั้นก็มาถักเลื่อนห่วง ตรงนี้นะคะ ตรงที่เราเริ่มต้น แล้วก็ล็อก ตัดเก็บปลายไหมให้เรียบร้อย อันนี้ชายเสื้อมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
หลังจากที่เพื่อนๆถักครบ3 Part แล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เสื้อถักง่ายๆสไตล์นกรัตนา ยังไงเพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ